สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าการทำ Outline ให้กับตัวข้อมูลนะครับอลองมาดูตัวอย่างดีกว่านะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมมีตัวอย่างของยอดขายนะครับ สินค้าแยกตามประเภท อย่างเช่น ตัวกาแฟก็เป็น Black Espresso Latte Smoothie นะครับ ก็มี Apple Blueberry แล้วก็ในคอลัมน์ A นะครับ ก็จะเป็นปีนะฮะงั้นตัวตารางตัวนี้จะเป็นตัวสรุปยอดขายของตัวสินค้าแยกตามหมวดหมู่ แล้วก็แยกตามเดือนทั้ง สิบสอง เดือนอลองมาดูว่าตัว Outline คืออะไร แล้วก็ทำหน้าที่ยังไงบ้างนะครับ วิธีการใช้งาน Outline เราก็มาคลิกที่ตรง Data Ribbon ตรงนี้ แล้วดูตรงนี้นะครับ ขวาสุดเลยจะมีตัว Outline อยู่ตรงนี้นะครับมาดูตัวแรกก่อน Group นะครับ Group หมายความว่ายังไง อย่างเช่นผมเลือก สาม คอลัมน์แรกนะครับ สมมุติว่าเป็นไตรมาสที่ หนึ่ง แล้วกันนะครับ มกรากุมภามีนา แล้วผมมาเลือกที่ Group แล้วก็คลิกตรงที่ Group ตรงนี้ หนึ่ง ครั้ง เราจะเห็นสัญลักษณ์นี้ขึ้นมานะครับ สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ คือเรียกว่าตัว Outline นะครับ เนี่ย ลองดูนะครับ ตรงนี้เป็นตัวขีดลบนะครับ ผมกดครั้งหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับ ตัวเดือนมกรากุมภามีนาเนี่ยจะหายไปละ ดูตรงนี้ได้นะครับ พอคอลัมน์ C แล้วก็มาคอลัมน์ G เลยนะครับ D E F หายไป ถ้าผมกดบวกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า คราวนี้ตัวมกรากุมภามีนาก็จะกลับมาละนะฮะ หรือว่าผมจะ Group ตรงนี้ด้วยนะครับ ผมก็มาคลิก Group นั้นตัว grouping ตัวพวกนี้นะครับ ก็เหมือนกับว่าจะเป็นการซ่อนหรือว่าไม่ซ่อนคอลัมน์นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเราใช้วิธีการซ่อนคอลัมน์แบบธรรมดาเป็นไงครับ เราก็ทำได้นะครับ อย่างเช่นผมซ่อนคอลัมน์ N กับ O นะครับ ผมก็มาคลิกแล้วก็เลือก Hide นะครับ แต่ว่าถ้าใช้ตัว Hide นะครับ เราจะไม่มีสัญลักษณ์ของตัว Outline บอกให้นะฮะ ฉะนั้นตอนที่เราจะมา Unhide มันเราก็ต้องเลือกคอลัมน์แบบนี้ใช่ไหมครับ คลิกขวาแล้วก็ Unhide นะฮะ งั้นอันนี้ก็คือตัววิธีการใช้งานตัว Grouping นะครับ การ Group นะครับ เราจะ Group ได้ในระดับของคอลัมน์นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผม Group เป็นคอลัมน์ ในการ Group นะครับ นอกจาก Group ตามคอลัมน์ได้แล้ว เรายัง Group ตามแถวได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น Group ในแถวผมบอกเอาของปี สองพันสิบสอง นะครับ Group เข้าด้วยกัน ผมก็มาเลือกแบบนี้ แล้วก็มาเลือก Group นะครับ คลิกไป เห็นไหมครับ คราวนี้เราจะมีตัว Group นะครับ หรือว่าเรียกว่า Outline นะครับ ขึ้นมาละนะถ้าผมคลิกตัวเครื่องหมายลบตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลปี สองพันสิบสอง ก็จะถูกหดหรือว่า collapse ไปนะครับ คลิกอีกทีหนึ่งก็จะมีขึ้นมา อ่ะคราวนี้มาดูตรงข้างบนตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวบอกว่า grouping ของเรามีกี่เลเวลนะครับ เช่นอันนี้มีอยู่สองเลเวลนะครับ ก็คือเลเวลที่เรา Group ตามเดือนนะครับ ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวนะครับ ก็คือระดับเดียวกัน กับอีกอันนึงเบอร์สองเนี่ยก็คือเบอร์ที่ มีค่ามากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นระดับย่อยที่สุดนะฮะ ลองดูนะครับ สมมุติว่าผมคลิกแบบนี้ เป็นการ Group ไปนะครับ แล้วผมคลิกตรงเลขสองตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ มันจะเป็นโชว์ระดับย่อยที่สุด ลองดูสัญลักษณ์นะครับ ระดับย่อยที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวจุดอยู่ ตัวจุดพวกนี้ก็คือถ้าเราคลิกตัวเลขสองเมื่อไหร่นะครับ จะเป็นการโชว์ตัวที่ถูก Group นะครับ ออกมาให้หมด อ่าคราวนี้หากเราไม่ต้องการที่จะ Group แล้วนะครับ เราก็มา ungroup ได้นะครับ จะ ungroup เฉพาะส่วนหรือ ungroup ทั้งหมดก็ได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมเลือกไว้นะครับ ต้องการที่จะ ungroup กลับมานะครับ ตอนนี้ก็คือมันขยายไว้อยู่นะครับ ผมก็เลือกสามคอลัมน์นี้ แล้วก็มาเลือกที่ ungroup ดูนะฮะ เห็นไหมครับ ตอนนี้ grouping ตรงนี้ก็จะหายไปละ หรือว่าผมจะให้เครื่อง ungroup รวดเดียวเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยยังมีตัว ungroup ของแถว ungroup ของคอลัมน์นะครับ ผมก็มาคลิกที่ ungroup แล้วก็ clear outline ตรงนี้ เห็นไหมครับ ผมก็ได้กลับมาเหมือนเดิมละนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูหลักการนะครับ ในการที่เรา Group นะครับ อย่างเช่นผมกลับมา Group ให้ดูอีกรอบหนึ่งตรงนี้แล้วผมมาเลือก Group นะครับ ตอนนี้ผม Group ของ สาม เดือนแรกหรือว่าไตรมาสแรกใช่ไหมครับ คราวนี้ผมอยากจะ Group ไตรมาสที่สองนะครับ ดูนะฮะ ติดกันแบบนี้เลย ผมก็สั่ง Group ตรงนี้นะครับ สังเกตดูนะครับว่าเครื่องจะรวมของทั้งสอง Group นะครับที่เราสั่งเนี่ยไว้ด้วยกันเลยนะครับ ทั้งทั้งที่ตอนที่เราสร้างนะครับ เราแยกสร้างเป็นสองครั้งนะฮะ หลักการของการทำ Group นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแถวหรือคอลัมน์ก็คือแต่ละ Group นะครับจะต้องเว้นด้วยหนึ่งคอลัมน์หรือว่าหนึ่งแถวนะครับ ไม่งั้นเราจะ Group ไม่ได้ อย่างเช่นในกรณีนี้นะครับ ผมพยายามทำเป็นสอง Group ก็คือ Group ที่หนึ่งของเดือนมกราคมกุมภามีนา แล้วก็ Group ที่สองก็คือเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยทำไม่ได้นะฮะในลักษณะเช่นนี้ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผม สั่ง ungroup กลับมาใหม่ก่อนนะครับ clear outline ทิ้งไป แล้วสมมุตินะครับผมเติมคอลัมน์หนึ่งขึ้นมานะครับ ตรงนี้ผมเรียกว่า คิว หนึ่ง และใน คิว หนึ่ง นะครับ ก็ให้เท่ากับผลรวม ดูนะฮะของสามตัวนี้ แล้วก็ Copy ลงมานะครับ ตรงนี้ผมก็คั่นด้วยอีกทีหนึ่งนะครับ มีคอลัมน์ที่ชื่อว่า คิว สอง ตรงนี้ก็ sum แล้วตรงนี้ก็ Copy ลงมา อ่าดูนะครับ คราวนี้พอผมพยายาม Group สามเดือนแรกผมก็สั่ง Group นะฮะ ถัดมานะครับ ตอนนี้ผมก็เลือกเดือน เมษาพฤษภามิถุนาแล้วก็เลือก Group เห็นไหมครับ คราวนี้เนี่ยเครื่องจะให้ Group ละนะครับ ก็คือ Group แรกก็คือมี สาม เดือนนี้ แล้วก็เว้นด้วยคอลัมน์ G นะครับ คอลัมน์ G เป็นตัวแบ่ง นะ ดูนะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมจะเห็นข้อมูลนะครับในระดับของตัวที่เป็น quarter ละ ผมก็ทำเช่นเดียวกันนะครับกับ quarter ที่ สาม กับ สี่ ตรงนี้ก็เป็น คิว สาม นะฮะ ก็ใช้ตัว sum copy ลงมา ถัดมา คิว สี่ ก็สูตรเดียวกัน ใช้ตัว sum แล้วผมอาจจะอ่าคราวนี้นะครับ คราวนี้กลับมากดเลขสองตรงนี้ แล้วผมมาทำ Group ตรงนี้ จริงแล้วตอนที่เรา Group นะครับ เราสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ แทนที่จะต้องมาเลือกเมนูย่อยนะครับ เพราะว่าการคลิก ตอนที่เราไม่เลือกเมนูย่อยก็เหมือนการ Group ปกตินั่นเองนะฮะ คลิกได้ นะครับคราวนี้เราก็จะเห็นภาพข้อมูลของเรานะครับ สามารถที่จะทำการ grouping ได้ นะฮะ เป็นแบบนี้ ถ้าจะโชว์กลับมาใหม่ก็กดเลเวลที่ต่ำที่สุดเบอร์สองนะฮะคราวนี้เดี๋ยวผมทำตัว total ตรงนี้ด้วยแล้วกัน total นะครับ ผมก็ sum ใช่ไหมครับ คือถ้าจะ sum ตรงนี้ผมต้องเลือกเป็นช่วงๆใช่ไหมครับ แล้วก็ sum เหตุผลนะครับที่ผมต้องพิมพ์ sum แยกเป็นช่วงแบบนี้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าฟังก์ชัน sum นะครับ ถ้าผม พิมพ์แบบนี้ไปเรื่อยๆ ผมก็ได้คำตอบนะครับ total เป็นเท่านี้ผม copy ลงมา แต่จริงๆแล้วเราสามารถใช้สิ่งที่เรียกว่าเป็นตัว subtotal ก็ได้นะครับ ตรง คิว หนึ่ง จริงๆแล้วเราก็จะใช้ subtotal แล้วก็ฟังก์ชันดูนะครับ ฟังก์ชันเลขเก้าเนี่ยคือ sum เราก็พิมพ์แบบนี้นะครับ แล้วก็ copy ตัวนี้ลงมานะฮะ แล้วผมก็ copy ตัวนี้มาที่ quarter สอง สาม แล้วก็สี่นะครับ อพอผม copy แบบนี้นะครับ ดูนะครับ สูตรตรงพวกนี้เนี่ยเป็นตัว subtotal นะครับ พอมาถึงตรงนี้ผมสามารถใช้ฟังก์ชันชื่อว่า subtotal ตรงที่เป็น ผลรวมของทุกเดือน โดยที่ผมสามารถเลือกช่วงแบบนี้ได้เลยนะครับ ฟังก์ชัน subtotal อ๋อเดี๋ยวตรงนี้ผมต้องใส่เลขเก้า นะฟังก์ชัน subtotal จะทำการบวกทุกตัวนะครับ โดยยกเว้นเซลล์ที่มีสูตร subtotal อย่างเช่นก็คือ จี ห้า เค ห้า โอ ห้า แล้วก็ตัว เอส ห้า นะครับ จะไม่ถูกรวมนะ ผมกด enter เห็นไหมครับ ได้ เจ็ดร้อยสิบ เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะ อันนี้คือวิธีการเขียนนะครับ ในกรณีที่เรามีตัว subtotal ย่อยๆ นะครับ คั่นกลางนะอ่านะครับสำหรับตัวอย่างของการใช้ตัว Outline นะครับ การใช้ Group Ungroup ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ